สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับก็มี รถตู้มาชี้เป้ากันให้อีกหนึ่งคันนะครับวันนี้มารัวๆกันเลยครับรายละเอียดคันนี้เป็นตัวหัวจรวดดีเซล ห้า แอล นะครับสภาพพร้อมใช้งานครับบอดี้ก็สวยครับไม่มีชนหนักไม่ผุครับสีสันนี่ถือว่ายังสวยครับริ้วรอยมีบ้างจากอายุการใช้งานครับก็เป็นรายละเอียดที่ผู้ขายลงไว้นะครับเครื่องยนต์นี่เป็นดีเซล ห้า แอล ครับ สามพัน ซีซี ครับไม่ไอครับไม่ควันนะครับแห้งๆช่วงล่างนี่ดีไม่ดัง ภายในก็ยังสวยครับแอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับ จอเป็นจอ Android ครับจอหลังก็เครื่องเสียงพอมีครับ กล้องถอยหลังมีครับภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนครับรถคันนี้อยู่แถวพระรามเก้านะครับถนนเลียบด่วนรามอินทราครับใครสนใจก็ สามารถติดต่อเจ้าของรถได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยอยู่ในลิงก์นะครับ ก็ถ้าเกิด เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วนะครับผมจะไม่ได้ลงเบอร์ไว้ในคลิปครับนะเพราะว่าเผื่อขายได้แล้วจะไม่ต้องมาตามรถนะครับ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับถูกใจก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับลองขับลองเทสดูเพื่อ ความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินกันด้วยนะครับโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไปด้วยมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ